เราต่อไปนะคะมาร่วมแสดงความยินดีกับพวกเราชาวกรมประชาสัมพันธ์ค่ะหลังจากที่ครม.แต่งตั้งนางสุดฤทัยเลิศเกษมดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
อืม ครับ
ทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้เปิดเผยว่าในที่ประชุมครม.มีมติอนุมัติแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงจำนวนสี่รายเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างตามที่สำนักนายกรัฐมนตรีได้เสนอดังนี้ท่านที่หนึ่งนางสุดฤทัยเลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านที่สองนางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
สามครับนางมาลินีภาวิไลนะครับผู้ช่วยปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับรวมไปถึงท่านที่สี่ครับนายอุลานจิ๋วเจริญนะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับทั้งนี้เองเนี่ยตั้งแต่วันนี้ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นต้นไปนะครับต้อง